ฮัลโหล วันนี้ครูก็จะเล่นสักอีกประมาณสามด่าน สองด่านนี่แหละ แล้วก็จบคลิปเลย สองด่านแล้วก็จบคลิปเนื่องจาก คือด่านนี้แล้วก็ด่านสิบเก้าด่านสิบแปดแล้วก็ด่านสิบเก้าอะ ทีนี้เนื่องจากกูจะพยายามลงคลิป นอกจาก วันเสาร์ วันเสาร์ ไม่หรือไม่ก็วันไหนแหละถ้ากู ได้กลับบ้านว่านี่มันไม่ใช่บ้านกูเว้ยกูอยู่คนละที่กับบ้านกู บ้านกูอยู่ต้นเดียงไอ้นี่กูอยู่ กูอยู่ที่ ไม่บอก อ่ามาเล่นต่อเลยดีกว่า ในตอนที่แล้วกูเจอทีเล็กเลยนะ ตอนที่แล้วกูเจอทีเล็ก เจอทีเล็กมันโคตรเถื่อน ทีเล็ก one shot กูเจอทีเล็ก ถ้าใครรู้ว่าทีเล็กเป็นตัวไหนนะเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะขึ้นภาพไปดู <coughs> แป๊บนึง นี่ ปากนี่แกะนี่ ปากไอ้แกเออนี่คือภาพทีเล็กเออคือ อ่าเห็นไหมนี่คือภาพทีเล็กอะนะ ซึ่งก็ <coughs> นั่นแหละภาพทีเล็ก ยังไม่มีอะไรหรอก ถ้าใครไม่รู้จักทีเล็กนั่นแหละไอ้ทีเล็กที่กูขึ้นภาพไปเมื่อกี้ แล้วมึงก็ตายทั้งไทยด้วยไอ้สัตว์แล้วก็ปุ้ม
ไม่ตาย
ไม่ตายแล้วก็แบม
ไม่ตาย
นี่มึงให้กูป้องใครกับไอ้ของแค่เนี้ย ผมให้คอกูมาแค่ดีแล้วมึงให้กูป้องเฮียอะไรได้เนี่ย ไอ้หมอเฮียมึงหยุดได้นะมึงเนี่ยกูตัวกูเด็กอย่างนั้น ฆ่าไอ้หมอแม่งเล่นหน้ามันดิ ไม่อย่างนั้นถ้ามึงโดนไม่ตายกูไม่ใช่มนุษย์ มึงไม่ใช่มนุษย์ แล้วก็ <coughs> แล้วก็นี่ไง แล้วก็ตายเนี่ยอืม ไว้ ไม่ไงไม่ไง ตูม แล้วก็แตบ โอ้ยเหี้ยมึงมีฮิวมึงนี่มันจริง มึงตายคนแรกเลยก็แล้ว กัน ส่วนมึง อยู่นิ่งไปเออเออ เดี่ยมแล้วก็เปี่ยมแล้วก็ ตูม โอ้น่าสงสารเขาจริงๆครับท่านผู้ชม อีกสักสองด่านแล้วก็จบ จากวันนี้กูจะลงคลิปไว้เผื่อเผื่อวันเสาร์อะว่าวันเสาร์จะไม่ลงคลิป กูเลยเห็นกูว่าจะลงคลิปเยอะหน่อยไม่ต้องบ่น ต้องบ่นไอ้สัตว์ อีกเรื่องคือกูอยากลงด้วยแหละกูเลยจะลงเยอะ ในกูนอนหน้าพัดโอ้เหี้ยกูนอนหน้าพัดลมหวังว่าจะไม่มีเสียงเข้าอะนะ <coughs> มึงหยุดดิเฮ้ย ได้เวลาเล่นด่านปกติแล้ว ไม่รู้ด่านปกติแล้วหลังๆมั่งกูไม่เจอด่านปกติเลยเหี้ย เจอด่านนี้แค่เล็กงงงิ้งไปหมด ไปดีกว่า ไม่ ไม่ต้องเจอไทยเทียท็อปกูไอ้พวกเชี่ย เดี๋ยวหาออกมา เว็บแล้วบุ้มเด็ก เออมาจากเรียกไทย what the fuck ออกมาทำ นี่โอ้เชี่ยอะไรกันเยอะแยะ โอ้เฮ้ยหน่อย โอ้เฮ้ย no what อืม <coughs> ไม่ไง แล้วก็เจอไทรเซราทอปกูงัดหัวมาคุมได้เลยพวกมึง ช่วยไทรเซราทอปสนับสนุนไม่สตัน สตันเด็กไปเจ๊ เดี๋ยวมึงเจอ ulti กูไทรเซราทอปมันก็แค่ของแบบหมูหมู หมูหมูไปก่อนไทรเซราทอปกูบอกเลย <coughs> มึงเจอของจริงแน่ มาเยอะเลยแล้วก็มาหยุดตุ้ม เอาเสียไปก่อนเผื่อจะแรงขึ้น เราก็รู้มันไม่แรงขึ้นหรอกเชี่ย อืม นี่ไง มึงหยุด ไม่มีสิทธิ์เป็นตีไอ้ไดโนเสาร์กู ตัดปลอบ มึงฆ่าไปเรียวงั้นหรือกูฆ่ามึงตามแดงมันคำเดียวเอง สองคำเองโอเค ไป พี่ใหญ่ได้ออกโรงแล้ว บุกมา ไม่แล้วก็ไม่ อืม อืมโอ้ฝน ฝนอย่างงั้น เล่นหน้าแม่งดี ไม่ปุ้ม เก็บหมดตึงๆ เก็บหมดตึงๆ เก็บหมดเออหมดตีโอ้เฮียไปหมดโอ้ fuck you สนับสนุนไทรเซราทอป สนับสนุน โอ้ยไอ้ไฟ มาช้ากันจริงๆเลยพวกเว้ยเนี่ยเออเรียบร้อยแห้ง อืมอืม ไม่เปิด ulti แล้วไอ้จี้อ่ะ เดี๋ยวเจอตัว ulti เลยมึงเจอ ulti กูแน่ มึงเจอ ulti กูแน่ โอ้เหี้ยเสียงฟินฟรีอาโลหิตกู มึงคือมึงตีไกลได้คนเดียวเลยเชี่ยแตกโอ้เหี้ยแล้วเสากูแตก ไปดีกว่า จบคลิปนี้อยู่เท่านี้แหละโอเคไปเลย